ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลต่อไหมยังไหลต่ออยู่ เอ้ยเอ้ยไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายทุกคน ไม้สุดท้ายว่าไง ส่งท้ายนิดนึงโอ้โหไม่ไหลต่อ สรุปยอดกันหน่อยดีกว่า เงินรางวัลรวม
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าหัวเข่า หากสูงกว่าหัวเข่าควรได้รับคำแนะนำควรเรียกลูกเรียกหลานมานั่งดู เพราะคลิปนี้อาจทำให้ตื่นเต้นจนหัวใจวายซ้อเอ๋ขอเตือนนะจ๊ะนะจ๊ะ
สวัสดีจ้ากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับซ้อเอ๋ ชะนีอินดี้ V2 นั่นเองมากับเกมแปะนอนจากค่าย PG นะจ๊ะวันนี้เงินทุน 15,000 บาท เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะเริ่มจากเวท100ไปเลย auto สัก30หมุนก่อนนะถ้าไม่เข้าท่าเดี๋ยวจะซื้อ <coughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเกมนี้ เป็นอีกหนึ่งเกมนะจ๊ะที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะในการเข้าเล่นและเข้าทำกำไรโอ้ยเคมาแล้ว เคยเป็นเกมลูกรักมาก่อนนะแต่หลังๆไม่ค่อยจ่ายเลยไม่ค่อยเข้ามาเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย10หมุนแล้วยังคิดไม่ได้ใช่ไหมว่าต้องจ่าย เอ้ยเอ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยตึกตักมาไหมเอ้ยไปนอนไหนแล้วแปะ มีใครเห็นแปะไหมคะ scatter กันนะแปะก็เพราะแปะไปนอนหลับอยู่ไหนนะ ผ่านไปแล้วนะ20หมุนนะ อ้าวแปะมานอนแล้วอุ้ยได้ตัวถูก โหเสียใจ เสียใจ เอ้าแล้วประทัดช่องแรกไม่มาล่ะพ่อ โอ้ มาทั้งทีให้10แค่เนี้ย เทอร์โบเข้าไปหน่อย ช่องแรกคิวได้โย ยังไม่ไหลนะ ได้ปลาไปจ้ะ เอ้ยแปะมันนอนอุ้ยหัวสิงโตอู้มีแค่นี้ไม่เป็นไร 1,900ไหลต่อ โอ้แปะ ขออีกสัก10อ่ะ ตกใจหมด แปะมาแปะมา เห็นแปะแวบๆนะเมื่อกี้แวบๆไปไหนละหายไปไหนละ อึ๊บโอ้โหเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่านะ200 auto 30หมุน ช่องแรกโอ้โห แปะแปะแปะ ไหลไหม10ไหลต่อ เอ้ย scatter มา3ตัวเมื่อกี้ โอ้โห เจมาช่องแรก10ไหลต่อไป เอ้ยจ่ายหน่อยแปะไปไหนแล้ว อ้าว โอ้โหเรียกปุ๊บมาปั๊บ900โอ้โหได้ตัวถูกไปนะเอ้ย scatter โอ้ย ไม่เข้า ประทัด ไหลต่อไปจ้าไหลก่อนโอ้โหฉาบฉาบช่องสอง นั่นแหละ ช่องสามว่าไงช่องสามว่าไงโอ้โหเค อ้าวมานอนไม้สุดท้ายอีกแล้วโอ้โหแปะนี่ สไปตลอดเลยคุณแปะนี่สไปตลอด เอาไปอีก10หมุนไป10มาจ้า scatter ค่อยๆกระเติบกระเติบมานะ ชามาต่อ ไหลไปก่อนไหลไปก่อน อยากให้แปะมานอนหัวมังกรจริงๆเลย หัวสิงโตหัวสิงโตไม่ใช่หัวมังกร วายมา สวยงาม มาหน่อย scatter ขออีกตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวอ้ายมาแล้ว bet 200โอ้ยฉาไปอีก จะมาอีกเหรออีกเหรอโอ้โห4ตัวมาแล้ว 4,500 ไปก่อนนะ scatter มาอีกช่ำๆนะ มา เล่นเลยไหมขอสักคูณไม่เอาใจคอไม่ดี เอ้ย ไหลจ้าไหลจ้า ไหลไปก่อนไหลไปก่อน ไหลอยู่นะ โอ้โหช่องแรกไม่เข้านะไม่เป็นไร จ้าสวยงามไปอีกไปอีกเอ้ย ไม่ได้มาเล่นนานนะนี่แปะมานอนแล้วโอ้ย ได้โอ้ย6,800โหแปะนอน แปะนอนแพงนะ แปะแกมานอนแพงนะวันนี้ 9,900 ไป18,000 ไปแล้วนะเหลืออีก4หมุนนะจ๊ะ กับ bet 200นะจ๊ะ scatter เข้า ไหลอยู่ไหลอยู่ไหลต่อไหมยังไหลต่ออยู่ เอ้ยเอ้ยไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายทุกคน ไม้สุดท้ายว่าไง ส่งท้ายนิดนึงโอ้โหไม่ไหลต่อ สรุปยอดกันหน่อยดีกว่า เงินรางวัลรวม 17,000 นะแล้วก่อนเข้ามาอีกนะ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ สวยงามไม้สุดท้ายส่งท้ายสวยๆโอเค โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้านล่างให้ซอด้วยนะ ใครอยากเล่นเกมนี้ตามกันได้นะจ๊ะแปะนอนจากค่าย PG นั่นเองเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ไม่ว่าใครก็ต้องเคยเข้าทำกำไรกับเกมนี้วันนี้ซ้อเอ๋ ชะนีอินดี้ V2 นะย้ำนะจ๊ะว่า V2 ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะเจอกันใหม่ EP หน้าวันนี้โชคดีจ้ะทุกคนบ๊ายบาย